อันนี้แถมว่ะ โอ้เห็นคัก อันนี้มัน
แม่น
พริกซี นี่อ๋อข้าวจี่นี่มีเนย
ดอกกันเนี่ย มีเสียงแซ่ๆ
ก็เลยว่า มาออก
พาเฮาเนาะทุกคน
ว้าว
And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never.
200,000กันเลยเนาะเพราะว่าสองคน อันจะอันหารกันคนละแสนเนาะ
ถ้าว่ากินบ่กินนั่นบ่แม่นจะมางเว <laughs> อ่ะเลยบ่ให้จับ
แม่น บรรยากาศหานข้างทางเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่สสเวียดนามเอาเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้ เบิ่ง SaoMo
กราบสบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับโมในซองโมสาวไตแดงเนาะมื้อนี้โมก็จะพาทุกคนมาเบิ่งเมนู หรือว่าจิเอิ้นปิ้งย่างข้างถนนนั่นเองทุกคน เพราะ
สิ้นดาด
ชิ้นลาดชิ้นปิ้งซะมาว่าชิ้นย่างข้างถนนหันเหมาะสมสุดกับเมนูนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นร้านที่เขาเจ้ามาตั้งไกลๆกับโรงเรียนเราเนาะมันราคาก็เขาเจ้าจะมีราคาให้เลือก
เออ
100,000 หา
1 2 3 4 5 แสนเนาะ
500,000 ทุกคน
แต่เมื่อกี้เราสั่งไปสุด
200,000
200,000เพราะว่าโมกับกุลจะได้หารกันคนละแสน
<laughs> หรือว่าถ้าเราจะสั่งงานเป็นจานก็ได้จาน50,000ดงเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะแม่นอัน
โอเค
ร้านที่เขาเจ้าเปิดให้อันสำหรับส่วนหลายก็จะแม่นแต่นักศึกษาแถวนี้มากินเนาะเพราะว่ามันอันส่วนหลายมีแต่นักศึกษาเรา
อืม แม่น
มะม่วงนะคะ <laughs>
ได้หมักม่วง SaoMo ซิมเบิ่งหมักม่วงนี่แซ่บอยู่บ่
อู้เขาเจ้าแถมติตัวนี้บ่ได้ชี้กันติ
อันนี้แถมว่ะ
<laughs> น่าจะ
ลองซิมให้เบิ่งดูซะ
เพราะเราก็เอาชุด200,000นั่นเนาะนี่แจ่วหยังอันนี้ก็คือแจ่วของเวียดนามเนาะบ่ฮู้ว่ามันแจ่วหยัง <laughs> ก็บ่เคยกินน่าจะแม่นซุปเขาเจ้าเรียก โอ้จะชิมเบิ่งเด้อ บ่ส้มทุกคนอันนี้ก็คือจะแม่นมะม่วงเขียวเสวยเนาะเพราะว่า เขาเจ้าน่าจะมาให้เรากินฟรีแหละเพราะว่าช่วงนี้มะม่วงถูกเนาะทุกคนโลหนึ่ง10,000ดงซื่อๆเพราะว่าสินค้า คืออันเรารู้หั้นแหละมันเป็นโควิดเนาะสินค้าเราก็เลยว่าบ่ได้ขายออกต่างประเทศเนาะก็เลยว่าขายแต่ ขายต่างแขวงก็ยังเขาเจ้าก็ยังบ่ส่งมีแต่ขายแถวบ้านเรานี่เขาก็เลยว่าจะถูกเนาะเขาก็เลยให้เรากินฟรี
จะ นั่งท่า เมนูอาหารจากคราวหนึ่งเนาะก็ชมบรรยากาศ
ข้างๆเมนูเฮา เดี๋ยวเฮา
อ้อมข้างไปเรื่อยๆพี่น้องในร้านมันก็จะเป็นร้านแบบ
เบิ่งเลยชิมเลย หานคิ
สไตล์แบบร้านน้อยๆเนาะอยู่ข้างถนนนี่
มถนน
ฝากพุ่นก็แม่นคือกันเด้อพี่น้องเด้อฝากพุ่นแขกคนจะหลายกว่าเนาะแหละที่คุณมาเลือกถ่ายทำอยู่ คุณ เลือกสถานที่นี้เพราะว่ามันจะมีความสะดวกแล้วก็ความเรียบง่ายในการถ่ายทำคลิปวิดีโอของเราเนาะมันจะมีความสงบหลายกว่าแขกคนหลายหั้นนะ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นก็มาละ นี่ก่อนอื่นมันก็ได้ผักได้หมากม่วงได้อะไรทำไมเนาะ
เนาะผักก็จะประมาณ
แม่นละ
โถส่ำนี้
ร้านมันก็เป็นร้านน้อยๆแบบอบอุ่นอบอุ่นข้างทางแบบเป็นครอบครัวหรือว่าหมู่คู่หรือว่าบ่าวสาวหั้นนะพี่น้อง มันจะ work จะโอเคโลดแหละแล้วก็ มันแบบว่า มันจะได้ว่าก็ถือว่าคุณว่าถ้าอาหารประเภทนี้กินอาหารแบบ คลายหนาวนี่น่าจะดีกว่าได้ยามฤดูหนาวเรามานั่งข้างทางแล้วมันแบบมีเตาแด่แล้วก็ปิ้งกินหั้นนะแต่ยามนี้ยามร้อนก็คือจิแม่นทั้งควันทั้งเหือก็เหือแตกเหือแตนแล้วแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมานั่งท่าจักคราวหนึ่งเนาะ
หาเบิ่งกัน
เอ๊ะโหมดนี่บ่คัก ตอนนี้ก็สุด 200,000เฮามาแล้วเนาะก็มีหลายอย่าง พี่น้องเอ้ย นี่เลย
เบิ่งสาวเสิร์ฟคนงามนี่
อันนี้มันซี้นไก่ ซี้นหมูบ่วะ
บ่แม่นเป็นหมู
ทิศสี่แดม ทิศเลิศอะทิศกา ทิศเลิศอะอ๋อซี้นหมูว่าซั่น ถามเขาเจ้าว่าแม่นซี้นหยังเนาะ
คนตอนนี้เราก็ไหล ซีนมาเรียบร้อยแล้วเนาะโมจะพาทุกคนมาซิมมาปิ้งกันเลยโมขอปิ้งนี่มันหยังก็ คล้ายคือกับอันใส่ทุกคนแต่บ่ใส่อัน
ไส้
ใส่มันบ่แม่นว่าใส่อ่อนนี่นะเพราะว่าใส่อ่อนก็จะมีต่างหากอีกเนาะนี่
แม่
ใส่อ่อนน่ะแม่นใส่ตัวนี้
ว้าว นี่เนาะจะประมาณนี้เนาะ
เราก็จะมี
โอ้
นี่ สิ้นสามชั้นนะ มันคือบ่หุงว่ะ
<laughs> บ่แม่นถ่านมอดว่ะคือ แต่ก็ร้อนอยู่เนาะ
มีกิมจิด้วยมาคุณกินอ่ะ
โมมาคีบอันนี้
กิมจิ
นี่เลยพี่น้อง เอ้า ยามใดจิสุกวะท้องร้องแล้วนี่
ต้องหอดเจาะ
เดี๋ยวสาวโมเพิ่นกำลังปิ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ
เราก็จะปิ้งข้าวจี้เลยเนาะทุกคนข้าวจี้นี่เขาจะเอาให้ปิ้งเพราะเขาใส่เนยอยู่ในมันแล้ว
ถ่าจักคราว อ๋อมีเนยว่ะ
ไหนเนยมันอยู่ในนี่เด้อ้
โอ เบิ่งเอามาเบิ่งดู
เนยมันอยู่ในนี่
อ๋อมีเนยอยู่ในหั้นเนาะเบิ่ง อ๋อข้าวจี่นี่มีเนยอยู่ในพี่น้องปิ้งแล้วมันจะหอมหวานเนาะ
แล้วเขาให้เอาปิ้ง
เดี๋ยวให้สาวโมเพิ่นปิ้งเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ปิ้งอยู่นอกแฮม
ปิ้งให้แหมเอ้า
ๆข้าวจี่นี่ตามโมคิดเขาเจ้าคือจะให้เราแทนข้าวทุกคน <laughs> คล้ายคือกับข้าวเนาะเพราะคือ
กินแทนข้าวเหนียวเนาะ แม่น
คนต่างประเทศเขาเจ้าก็มักเอาข้าวจี่กินแทนข้าวแม่นบ่ อันนี้เราก็เป็นคนต่างประเทศแล้วเราก็มาอยู่ประเทศเวียดนาม นั่นเอง
<laughs> โมเป่า <laughs> เบิ่ง โมจะกินหมดวะ
กินหมด
เจ้าจะกินหมดอยู่ว่าหลายแท้วะ
กินหมดอยู่เพราะว่า โมก็โดนได้กินแล้วเนาะก็ จะหลายเกือบฮอดเดือน <laughs> 2 เดือนแล้ว วันนี้คือมื้อนี้ก็บ่แม่นมื้อพิเศษหยังดอกทุกคน เพราะว่า ก็ ว่าบ่พิเศษก็พิเศษหน่อยหนึ่งอย่างน้อยโมก็มื้ออื่นก็จะได้ไปส่งบทเรียบร้อยแล้วทุกคน มื้ออื่นโมจะตื่นแต่เช้าไปส่งบท นี่ตอนนี้เราก็ปิ้งมาใกล้จะ มีเสียงแซ่ๆมาแล้วเนาะ นะ แซ่ๆ
อัลละโถๆๆๆพี่น้องพี่น้อง น่าควันเริ่มออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยส่งกลิ่นหอมมาแล้วเด้ บรรยากาศข้างทางพี่น้องเห็นบ่ มีรถมีรางแล่นผ่านเนาะ มื้อนี้ก็แขกคนก็ยังบ่ทันหลายปานใดถ้ามี 2-3 โต๊ะนี่แหละมื้อนี้ก็เพราะว่า ก็หาเปิดร้านใหม่เนาะหลังจากที่โควิด ระลอก3ได้ ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าดีใจหลายที่ร้านแขกคนก็ได้กลับมาเปิดเป็นปกติก็ดีใจนำ ทางเขาเจ้าแด่เนาะก็พ่อแม่พี่น้องเราก็จะได้มีรายได้จะได้มีอาชีพที่ เคยเฮ็ดหั้นกลับมาเฮ็ดอีกหั้นนะคือนักศึกษาเราก็จะได้สะดวกสบาย ราคาสินค้าก็จะถูกลงแหน่หั้นนะ เพราะว่าที่ผ่านมาหั้นราคาสินค้าแพงแพงพี่น้องเพราะว่า สิ่งใดที่แบบว่าได้นำมาจากบ่อนอื่นหั้น คือว่ามันบ่มีรถมีรางเขาก็กดราคาขึ้นหั้นนะแต่ว่ามาช่วงนี้ สิ่งที่ถูกที่สุดนี่คือว่าประเภทหมากไม้หมากตอกเนาะผลไม้เนาะคือว่าหมากม่วงบ่หมากลิ้นจี่บ่เพราะว่ามันฮอดฤดูมันแล้วก็ อีกอย่างบ่ได้ส่งออกสู่ต่างแขวงเพราะว่าเขาเจ้าปิดแขวงเนาะให้อยู่แขวงไผแขวงมันหั้นนะ สินค้าก็เลยว่าบ่ได้ ส่งออกมันก็เลยจะแบบว่า สินค้าล้นเมืองว่าซั่นซะล้นเมืองล้นแขวงล้นตลาดเราก็เลยว่าได้กินแบบถูกๆเลย <laughs> มื้อนี้ก็นี่ SaoMo กับกุนอัน มาเฮ็ดคลิป SaoMo เนาะมื้อนี้เนาะเพราะว่า โมเพิ่นก็ช่วยเฮ็ดคลิปออกคลิปนำกุนนั่นหลายแล้ว กุนก็เลยแบบมาช่วยออกคลิปนำโมแล้วก็มาจับกล้องให้ลาวแด่แล้วก็พอดีเงินเดือนสุดท้ายเนาะที่แบบว่าเดือนของนักศึกษาลาวเราหั้นน่ะเดือน6นี่ออกเพราะว่าเราก็เป็นอ้ายใหญ่ปีสุดท้ายแล้วหมดเดือนนี้ก็จบแล้วว่าซั่นซะเขาเจ้าก็เลยจ่ายซ้ำเนาะ โมกับกุนก็เลยว่า ออกกันคนละ100,000ดง มากินนั่นปิ้งนี่สุด200,000พี่น้องเห็นบ่200,000ดงก็จะถึกอยู่ประมาณ250 บาทเนาะ250 บาทมันก็จะได้หลายจานพี่น้อง1 2 3 4 5ได้5จานพุ่นเนาะแล้วก็มีข้าวจี่มีอะไรทำไมแด่พี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งกันไปติดตามกันไปยาวๆเนาะ เพราะว่าโดยรวมแล้วกุนก็บ่ค่อยได้กินอาหารแบบนี้จักเทื่อมีแต่มื้อนี้ก็เป็นมื้อพิเศษได้หน่อยหนึ่งเพราะว่า เริ่มมีได้เงินมาหน่อยหนึ่งหั้นนะเงินเดือนเนาะก็เลยว่า มาออกคลิปให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้ชมแบบเปลี่ยนบรรยากาศจากที่เคยเที่ยวตลาดเคยเฮ็ดอันอื่นก็มากินแบบว่า เป็นแขกว่าซั่นซะ มาเป็นแขก เป็นแขกจักคราวจักหน่อยเนาะนี่ก็แม่นสาวเวียดเพิ่นมาเสิร์ฟอาหาร สาวเสิร์ฟ น่ารับประชิมรับประทาน มีสองคนเนาะพี่น้องเนาะใส่เสื้อสีเหลืองคือกันสงสัยเป็นเอื้อยน้องกันบ่วะ คันคืออยู่ลาวก็จะขอจักคนเนาะพี่น้อง <laughs> แต่อันนี้อยู่เวียดเนาะเราถึงว่าฮักมักไปก็เอาบ่ได้ <laughs>
มาโมจิพาทุกคนมาซิมเบิ่ง
โอ้ตอนนี้ก็สุกแล้วเด้เอาโม ซิมเลยกินเลย
โมจะพาทุกคนซิ
บ่ต้องซิมดอกกินโลด
มไส้นะ นี่ก็คือน้ำจิ้มของเรา
นั่นแม่นน้ำจิ้มเนาะ
แล้วก็มาฟันกับผักเข้ากัน
อันนั้นแม่นน้ำจิ้มพี่น้อง
ฟันผักจั่งซี้แล้วมันจะอร่อยมาก
โอ้เฮ็ดแนวนั้นวะ โมเฮ็ดเลยโม แซ่บโม
สุดๆ
สุดๆว่าซั่นโมว่า
อืม
โมขี้ตั๋วติบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ <laughs> โอ้ไฟลุกพี่น้อง
แซ่บ แซ่บให้สมกับราคาเราเนาะทุกคน
นี่ โมไฟลุกแล้ว ไฟไหม้หมดแล้ว
มันก็เลย
เพราะว่าอันนี้มันใส่หมูเนาะมันก็เลยแบบว่า น้ำมันค่อนข้างหลายเด้เดี๋ยวเขาจะเคี่ยวมานอก
สุดๆ
โอ้โหไฟไหม้หมดแล้วนี่มะเร็งถามหาเลยพี่น้อง ดู อันใดสุกแล้วก็เคี่ยวออกไว้ข้างนี่เพื่อว่าคุณจับกล้องแล้วแล้วก็คุณจึงจะได้กินเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้คุณกำลังจับกล้องอยู่คุณก็ยังบ่ทันได้กินเทื่อ
ว่าโมสิกินปะไม้โมคน
<laughs> แต่ก็ซ้ำสิกินโมสาวโมคนเดียวกินบ่หมดดอกพี่น้องนี่
กินหมดโอ้สามโมคนกินหลาย
อ๋อสาวโมคนเดียวกินบ่หมดดอก นี่เลย โอ้ นี่พี่น้อง
มาเลยมาเลยซิมกันเลยทุกคน
นะเดี๋ยว SaoMo จะเลือกชิ้นใดเลือกไส้อ่อนนี่แม่ SaoMo นี่
ใส่อ่อนนั่น
เป็นตาแซ่บอะนี่
บ่นี่ใส่อ่อน
อ๋อ
จะโหบสองเลยนะสมมติจะกินคำโตๆให้ท่านผู้ชมกิน
ว้า
ว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
อ๋อ เบิ่งน้ำจิ้มมันเป็นแนวใด SaoMo จิ้มให้เบิ่งแหน่
นี่ จิ้ม
SaoMo จิ้มเลย เออจิ้มแนวนั้นแม่นบ่
แล้วก็มาเอานี้
เอามาห่อใส่
ทบลง
พับลงแล้วเฮ็ดแนวใดต่อบัดนี้
ฟันขึ้นฟันขึ้นแล้วก็
ว้าว <laughs> กินคำใหญ่พิลึก
กินคำใหญ่มันจะบ่แซ่บทุกคน
<laughs> กินคำน้อยมันบ่ได้อรรถรสบ่ได้ รสชาติปานใดว่าซั่น SaoMo เพิ่นว่า โอ้ควันหลายแท้ว่า SaoMo เอ้ย
เพราะเราสิ้น ย่างสิ้นเนื้อหมูไงก็เลยมี น้ำมันเยอะ
มีเนื้อหมูกับเนื้อหยังแหน่โมมื้อนี้
เนื้อหมู
เนื้อหมูวะ
อันนี้แหม่ทำชั้น
อ๋อเนื้อหมูสามชั้นแด่
หมูเลย มีเนื้อหมูสามชั้นกับเนื้อหมู กระดูกงัวทุกคนเนี่ย
กระดูกงัว
กระดูกงัวกับไส้แก่ไส้อ่อน
กุนยากที่สุดอะแม่นไส้อ่อนนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะ
เอาเลย
นี่พี่น้อง นี่ไส้อ่อนนี่แหละ นี่ คุณอยากหันอยากไส้อ่อนนี่คือดอก ไส้อ่อน เดี๋ยวคุณจะซิมก่อนอยู่ไสว่าไส้อ่อนไปไสหมดแล้ว เออนี่อยู่นี่อันหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ อร่อยมาก
อร่อยจัดประหลัดบอกเลยมาคนบอกว่า
อร่อยจัดประหลัดบอกครับเพื่อนๆ
มาสิมาเบิ่งกันเลยทุกคนเลยนะ ชิ้นกระดูกงัวย่าง <laughs> กระดูกงัวติดมัน มาคุณบ่ได้กินแล้วสามารถจะกินปะ
ไม่
โดนๆได้กินเทื่อนึงแล้วทุกคนเนาะ
แม่นละ
บ่ว่าเดือนละเทื่อเลย
ตั้งแต่โควิดเข้ามารอบที่3ก็บ่ค่อยได้กินเลยเพราะว่าเขาเจ้าปิดร้านปิดหยังก็หามาเปิดซิ
เขาหาก็เปิดยัง
เปิดได้ 4-5 มื้อบ่วะ
3มื้อซื่อๆ
แม่นละ
จะไปท่องเที่ยวไสก็บ่ได้ไปเนาะ
<coughs> นี่ น้ำมันย่อยช็อตๆๆๆๆๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บกว่านี้ก็บ่ฮู้ว่าละ เพราะว่ากินซี้นหมูเนาะพี่น้องเนาะเนื้อหมูเนาะพี่ๆน้องๆคงบ่ว่าหยังกันเนาะ เพราะว่ามันก็เป็นเนื้อที่แบบหลายคนก็มักกินแด่นะ SaoMo เพิ่นปิ้งเองกินเองว่าซั่นเพราะว่า
จากไหน
เอ้าแบบนี้คุณบ่ออกเงินช่วยเด้อพี่น้อง <laughs> ให้SaoMo เพิ่นออกทางงาน200,000เลย
บ่แล้ว
200,000 ดงก็ประมาณ 80,000 กีบเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
200,000 ดงก็ประมาณ 80,000 กีบ ถูกอยู่250
เอา
บาท
SaoMo จะเอาใส่ไปให้บ่าวคุณกิน
นี่พาเบิ่งผู้สาวพี่น้อง นี่เลยเนาะนี่ โอ้โหเบียร์อันนี้มันเบียร์พี่น้องเนาะเบียร์แบบว่า หยังว่าเบียร์สดเนาะ ภาษาเวียดเขาเอิ้นว่าเบียร์เฮย อันนั้นก็แม่นแขกคนทางข้างโต๊ะข้างๆนะ นี่ น่ามีผู้สาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคุณจะแอบส่องผู้สาวเผื่อท่านผู้ชมคุณรู้ว่าท่านผู้ชมอยากเห็นผู้สาวดอกหั้นนะ <laughs> ฮู้ใจฮู้ใจ โอ้โม
เราเผาแล้วนะทุกคน
แม่นปิ้งหรือว่าแม่นเผาอันนี้
ตอนนี้โมไม่ปิ้งแล้วนะ
<laughs> เริ่มบ่แน่ใจว่าแม่นปิ้งหรือแม่นเผาวะ
ตอนนี้โมเริ่มจะเผาแล้วนะ
<laughs> ที่เห็นคือมันเผาแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นปิ้งนะนี่ <laughs> เดี๋ยวให้SaoMo กินก่อนมื้อหนึ่งตอนท้ายแล้วคุณจึงจะมากินเนาะ
เดี๋ยวชะโมจะปอกเหอไม้มาคุณกินเนาะ
บ่กินเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ชะโมจะพยายามปิ้งไส้อ่อนให้บ่าวคุณกิน นี่ไงไส้อ่อนเยอะมาก
อันนี้มันกิมจีพี่น้อง
กิมจิ
กิมจิโอ้ยคุณว่าผิด
โอ้
นี่
กิมจิละอะไร
อันนี้มันกิมจิเนาะ มันจะได้ผักได้มีมันหยังแหละได้ผักแดได้ ส้มมักม่วงแดได้อันกิมจินี่แดนี่ กิมจิแม่นอาหารของเกาหลีบ่วะแม่นส้มผักคั้นน่ะนะ
สมผักภาษาลาวโมเอง
มาแก้ ม น่านี่เลยSaoMo ซิมอันนี้ให้เบิ่งหน่อยเด้อ
มั่วชะโมบ่มากิน
โอ้SaoMo บ่มักกินนี่หว่าของโปรดกุนเลยนี่นะ แต่ว่าช่วงนี้อันกุนหน้ากุนเป็นสิวแล้วก็กุนกำลังแบบว่า เขาบ่ให้กินของดองบ่ให้กินของเน่าของเผ็ดนี่กับของเค็ม
ก็เลยว่า
กุนก็เลย
ทำใจ
ต้องอดเนาะ
คำโตๆจะได้อร่อยนะ
โอเค <laughs> เบิ่งSaoMo เพิ่นกิน <laughs>
แก้วเขาเจ้าแซ่บได้บานนี้
หวานดีป่ะ
แต่ว่าคนใดอัน มักกินเผ็ดเขาเจ้าจะบ่บานบ่แซ่บเพราะมันบ่เผ็ดเนาะ แต่ถ้ามื้อบ่มักกินเผ็ดก็เลยว่ารู้สึกว่าโอเค
เจียวมันอยากหวานหน่อยหนึ่งเนาะมันบ่เผ็ดคือกับอาหารไทยๆลาวๆเรา
ตอนนั้นมันงามๆแท้ๆแหละ
เออ
แซ่บ
เอาโมเฮ็ดห่านเขาไฟไหม้
ไม่จริงนะทุกคนนะ ไอ้มาคุ้นคือคนทำนะ เออห้างเขาใหม่หมดทุกคน
ห่านเขาไฟไหม้เมื่อสาวโมเนี่ยโอ้เดี๋ยวเขาไล่ออกห่านแล้ว บ่มีเงินจ่าย <laughs> ถือเขาปรับใหม่
ถ้าเมื่อจะขอล้างถ้วย
ว่า เขาบ่ล้างแล้ว
ล้างกันเลย
อย่างกับเทียนเนี่ยเป่าไหมสาวโม
Happy birthday to you
เป่าจึงมอดเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
เบิ่งเมื่อกี้ทุกคนเห็นบ่ภาพเมื่อกี้นี้ 4-5 จานนั่น เดี๋ยวนี้ยังเหลือแต่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย สาวโมเพิ่นกินดุเนาะ
ไม่ใช่นะ
กินดุกินเก่งขนาดเดี๋ยวตุ้ยได้สาวโมนะ
บ้าโมคุณนั่นล่ะกินหลายเนาะ กินเยอะมากเลย
<laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย <coughs> ย่ำจนเมื่อยข้างมันเนาะพี่น้องเนาะความหยาบเนาะ อันนี้นี่นะแล้วก็ ซีนหลายโพด ซื้อแต่ว่า 200,000 ดงสิได้หลายโพดเนาะกิน2คนกินบ่หมดพี่น้อง
สนามจะกิน
ก่อนจะหมดนี่เบิ่งแม่ บ้านหน้ากินสุดแสนดงก็ได้ จนเมื่อยข้างเมื่อยซบย่ำหมด
เพราะ
<laughs> คือว่าได้กินหลายเติบ นี่ เดี๋ยวคุณจะให้สาวโมเพิ่น กินจัก 4-5 คำแล้วก็ ขอตัวเนาะขอตัวกินแล้วก็จะกลับเมื่อละจะปิดคลิปจะฝากไว้เพียงเท่านี้ละเบิ่งเพราะว่าเขาออกมาก็ดนเติบแล้วนะ คุณก็อยากกลับไปอาบน้ำพักผ่อน
ซีนเน้นเนื้อเน้นๆนะทุกคน อู้อิ่มหลายทุกคน สมกับราคามันอยู่ แต่เถื่อนาถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาสเถื่อนาโมจะขอกินสุดแสนพันแสนดงโถยแล้วก็ อันเราสามารถสั่งเพิ่มได้เนาะเพราะว่าเขาเจ้าก็ให้เราสั่งเพิ่มได้จานหนึ่ง5,000 50,000 ดงเนาะทุกคน เฮ้ยเราก็กินเกลืองกะลับ
นี่เนาะ
กิน
เดี๋ยวสาวโมเพิ่นจะกินนั่นคำสุดท้าย คำปิดคลิป
คำปิดคลิป <laughs> ส่วนที่เหลือสมโมจะลักเก็บเอาไว้เวอร์เฮือนเนาะทุกคน
สาวโมจะเก็บใส่ถุงยางกับมือ
<laughs> เอาไว้กินมื้ออื่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีคุณค่า ยามมีเราก็ต้องอันหีบรักษาไว้เนาะยามบ่มีแล้วเราโหยหาหรือว่าซอกหาก็บ่ได้ทุกคน
บ่ได้กินแล้วล่ะ
โดยเฉพาะแม่นเงิน <laughs> ยามมีก็ควรประหยัดไว้เนาะ อืม
เอา
ขอกินน้ำ
<laughs> โมเพิ่นยังกินน้ำท่านผู้ชม <laughs> โมเพิ่นยังบ่ทันลาจ้ะเนาะ
ทุกคน คลิปโมหรือรายการโม โมกับบ่าวคุณชาบ่แม่นโมคนเดียวเนาะ การกินชิ้นย่างข้างถนนของเรา มาถึงจุดนี้ก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วนะคะทุกคน เพราะโมก็อิ่มมากเลย ง่วงนอนแล้วค่ะ ถ้ามีโอกาสโมจะพาทุกคนมาเบิ่งอีกเนาะ ช่วงนี้เขาจะเปิด ห้างหลายบางเทื่อโมก็จะพาทุกคนมาเบิ่งอาหารของเวียดนามเขาเจ้าเนาะ ใครที่เข้ามาก็อย่าพาลืมพาป้าโมไปไสเด้อ พาติดตามโมไปตลอดเนาะ ช่วงนี้โมจะพาทุกคนไปลุยอาหารเวียดนามของเขาเจ้า เพราะเขาหากะเปิดคลิปเนาะ เอาทุกคน ท้ายนี้โมก็บ่มีหยังเว้าหลายเนาะ โมจะกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะ สวัสดี บาย